สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ พี่น้องเขาสู่ช่องบาส ปัทมนันท์ CHANNEL นะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้กะเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ มื้อนี้กะสิไป ทั่วค่ะพี่น้องคะสิไป เยี่ยมยามถามข่าวทางน้องชายสุดที่รักนะคะ น้องแมนนะคะ พี่น้องได้ยินข่าวว่าเพิ่นเปิดร้านตำบักหุ่งร้านยำว่าซั่นพี่น้องคะแล้วก็น้องแมนก็สั่งนี่เลยค่ะ หมูยอกุนเชียง <laughs> นะคะสั่งกุนเชียงน้องบาส10ห่อนะคะน้องบาสก็สิเอาไปส่งนะคะ น้องแมนกับแม่เอกนะคะ ทางมันจาคีรีค่ะ ก็สิเอาของไปส่งเพิ่นเพิ่นสั่ง10ห่อพี่น้อง ขอบคุณน้องชายด้วยนะคะ เอาอีหยังมาขายเพิ่นก็อุดหนุนเบิดค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ แดดก็จะร้อนแต่ว่าเราไม่กลัวเพราะว่าเราใช้กันแดด My Dear ค่ะ นะคะ โอ้โห ฮะ ไปพี่น้องออกเดินทางกันค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้องคะกำลังจะเปิดตัวนะคะ กันแดดนะคะ กันแดด SPF 60 PA บวกบวกบวกค่ะพี่น้องนะคะ กันแดดแบรนด์ของน้องมาดกับพี่เดียอีกนะคะ พี่น้องคะซื้อแบรนด์ว่า My Dear นะคะ กันแดดเป็นแป้งเนื้อครีมค่ะพี่น้อง กันเหงื่อกันน้ำกันทุกสิ่งอย่างนะคะ ไปส่งค่ะ วันนี้เราจะใช้บริการน้องสาวลูกสาวสุดสวยของเรานะคะ ออกเดินทางเลยจ้ะมาพี่น้องมา
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาฮอดร้านน้องแมนแล้วนะครับ อยู่อำเภอมันจานะครับ พี่น้องครับอยู่ที่อำเภอมันจานะครับ มื้อนี้มาเยี่ยมยามนะครับน้องนุงมาให้กำลังใจนะครับ ในการขายของขายยำ นี่
นี่น้องแมนนะคะ ขายย่ำค่ะพี่น้อง มา
ส้มตำมีสุอยาง
ที่แรกมาสากแล้ว เปิดมือแรก มือวินนะคะ
นะ
คนหลายครับ
บ่ไหวมื้อนี้มันจะได้เศร้าเมื่อย
เจ้ามือนี้คือจะได้กินอยู่ดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าบอกตรงไว้หอยโข่งเลยนะคะ
จงเหลือค่ะหอยโข่งเยอะมากเลยเอามา 10 กิโล
หอยโข่งกระเรือนะคะมือนี้นี่เลย นี่นะคะ
รอบเนี้ย
รอบนี้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งลีลาการตำหมกหุ่ง
เยอะแยะเดี๋ยวเสียให้เบิ้งของสดเยอะ
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนนะคะ
ไป
นี่
นั่นนี่โน่นแล้วก็โน่นนี่นั่น
เดี๋ยวไปหาคุณแม่เอกก่อน
เอาไป ขอบคุณค่ะ
บ่ได้จูดเด้
กำ
เออบ่ได้จูดบ่ได้
ลังสิเปิดเพลงอันกำลังสิเปิดเพลงอันฟังพอดี
นั่งฟังเหมือนเหมือนเรียเป็นบ้า
บ่ได้จูดเด้มันตายแล้วเนาะฮะ
ท่านได้ยินเจ้า
อ้าว Happy Birthday
บ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณแม่นะคะ อ่ะ อันเป็นแฟนคลับน้องบ้านไปโดนๆเด้
จ้าโอ้
เอา
อ
ยขอบคุณครับ
โทรศัพท์มานี่
อัน
ขอบคุณครับ
แม่จะถ่ายรูปให้
นี้แม่ยกอันคำผุนรมมิตรได้นี่ แม่บ่แม่นแม่ยกดอกแม่คว้าค่ะพี่น้องค่ะ
แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัว
แม่ครัว
แม่ครัวนะคะ
หนึ่งสองสาม
งานวันเกิดย้อนหลังแม่เอกครับพี่น้องครับ
นะมันเกิดย้อนหลังแม่เอก
มีบ้านเป็นเมียหน่อยๆไปเลย
ขอบคุณ
แม่อุ้งอีห่านี่แม่พ่อคำผุนค่ะพี่น้องเอากลับมาหานี่เด้
อืม ถ้ากันมาตาใส่กินข้าวกินน้ำไป ตำปูสด
สั่งอันซ้ำอันสั่งอันกุนเชียง20ห่อพุ่นน่ะ
อืมแล้วเสียคนเชียงมาอย่าง
เอาไม่กูนี่ถอดใจบาก
อืมขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้ยเหมือน
ค่ะนี่เด้ จอดซื้อ
คอยก็ได้สิอ้วนอีกแล้วก็สิกินเค้ก
โอ้ยจะมาสิเคียงแค่จังมันได้สิเละนั่นแม่
น้อง
บอเห็นอยู่หน่อย
น้องก็เลยสิตะลุยขึ้นลง
น้องก็เลยสิตะลุยลง
มายามมือเลขออกมื้อนี่เฮามือ
แมนค่ะเขาต้องห้องมา
อืม
อืม
ห้องอยู่นี่ค่ะ
เอาไปตามสู้ใหญ่กินเลยแล้ว
อืม
บ่รู้แล้วกินตำหยังใช่แล้วไป
เอาเดี๋ยว
กุ้ง
เบิ่งก่อน
ก่อนล่ะ
สดกุ้งสด
ไปชมก่อนว่าจะเอาตำ
ไปไปเอาขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากอู้ยเซอร์ไพรส์มากเลย
สิพักไปส่งข้างนอก
ขอบคุณมากมาก
บดจุดเดียวมันไก่แล้วเนาะสนอก
โอ้บ่เป็นยังบ่เป็นยัง
ป๊าดมึงรู้พี่น้องร้านเพิ่น ร้านนั้นร้านเช่าชุดนะคะ รับงานอยู่ไหมคะคุณแม่ตอนนี้น่ะ
ตรงนี้มันโควิดไหมครับ
มันโควิดค่ะช่วงนี้นะคะพี่เบิ้งดูคุณพี่น้อง ร้านเสริมสวยแม่เอกมันจาคีรีนะคะเช่าชุด สุยางสุเนียค่ะพี่น้องขั้นบ่มีโควิดนะคะพี่น้องอยู่ไกลๆ สนใจได้ค่ะพี่น้องคะร้านคุณเอกมันจานะคะเช่าชุดสุยางสุเนียค่ะพี่น้องแต่งงานบุญบั้งไฟ ทุกบุญนะคะพี่น้องคะนี่ค่ะต้องการชุดคุณภาพคุณ แล้วก็นักเรียนนะคะ รับจัดขบวนนะแม่นบ่แม่
เนี่ยจากคน
ผีพี่น้อง เบอร์ลงเขาเพิ่นมีสุดใส่นะคะ มีทุกไซส์มื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องทางมันจาครี บ่มีโควิดค่ะพี่น้อง เลยถอดแมส บรรยากาศนี่ วันนี้เรากินตำเอาหอยโข่งค่ะ เอาหอยโข่ง
ปู หอยแครงมีกุ้ง แล้วก็มีปลาหมึกแล้วก็มีปู
เอาหอยโข่งแล้วก็ทะเลรวม
ทะเลรวม
สุก
อันนี้รวมเอาเป็นอันใส่อัน
ขายของขายของ ขายของจนได้ออกรถไหมเนาะ
โอ้ ได้มาหลายดอกมาได้ใส่หวดนอ
มา ขายของ
เอาย้ำเธอว่าค่ะ
ยำมอมี
เอาปักน้ำปลาร้าเนี่ย
บ่ได้เฮ็ด เขาบอก
หอยโข่ง
ขายของจนได้ออกรถไหม
แมนจ้ะ ขายของของคือบ่มีอันเนี้ยหอยเนี้ยหีเนี่ย
บ่ทันได้เฮ็ดอีหยัง เดี๋ยวเวลาได้ไปเฮ็ดค่ะ
อืม
ไปนั่งรถไม่จังนี้
หมานเรื่อง
นี่นะครับ
รถไม่ไปก่อน
นี
เพราะว่า
่
กินเผ็ดเลย
เอาไอ้เอื้อยมานั่งรถไม่เห็นเนี่ยพะนะนั่งสุขันก็ได้ซื้อไม่สุขันพี่น้อง
โอ้
อืม กินยำ นี่
โอ้ป้าดว่าแม่นบีเอ็มว่าแม่นเบน
อ่า
อุ้ย ฮ้อนแดด เห็นมันอาหารทะเลได้นี่
มันเป็นลาง
แม่มันแมน
เหม็นอาหารทะเล
มันตากแดดนั่นแหละ
ขนาดเอาบ่ได้เอาแมสออกได้เนี่ย
สวัสดีค่ะ บอล่ะ
ฮ้อนค่ะ
มันทำมันนี้จะไม่
ใครจะมาได้ออกรถไหม
แมนแมน เอาอันหามาโปกอันนี้ไว้มันฮ้อน
อืม
มันนี่เนาะ
โอ้เหม็น เหม็นรถไหมคือเหม็นอันอาหารทะเลแน่น่ะพี่น้อง
นะฮะ
อุ้ยแม่นบ่ได้เด้อนี่ บ่เซานะจ้าบ่ออกเด้อ
ต้องบอก
ไอ้ได้ล้างอันนั้นเด้อ
ไปจะไปซื้อข้างล่างโคโค โค
ต้องซื้อลัง อันนั้นใส่
ตำทะเลรวมสดนะคะ
หลายๆบ่สูด
บอยเขาก็
โอ้ให้เพิ่นก่อน ป้าดเขาไปว่าแม่นนั่นฮ้อนครับ นี่คือสะอ่อนเนาะ คักก็จีบตอกแตกนะคะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเกิดมันเลย เหล่
เออว่าจะได้เงิน ได้แล้วก็แบบเขาโกง นี่กันเลิศเด้ ได้แล้วก็แบบเขาโกงเด้
อ่า
พี่น้องคะนะคะมาให้ศิลปินหมอมาให้กำลังใจศิลปินหมอลำน้ำกันน้องชายสุดที่รักน้องแมนนะคะ เบิ่งดูผู้ใดอีแม่เพิ่นน่ะอีแม่เอกแล้วเอาอันออเดิร์ฟมาให้ก่อนพะนะ นี่ขนมจีบมันจะแซ่บไปแซ่บพี่น้องนะคะ มื้อนี้ลูกค้ากับบางๆจักหน้อยนะคะตำหอยกำลังสิมาพี่น้องสลีสลีมาแล้วนะคะ เพิ่นลงทุนล้านนี่200,000ผู้ได้พี่น้องนี่
ค่ะ
แต่ว่าซื้อเบิด10,000 190,000ไปใส่ล่ะ
ถ้าลงมาไปเสิร์ฟ
อืม
ขูดคักหลายจะว่าทับเพียน
อืม
เหลือเครื่องนึงเนาะ
อืม
มันเป็นไฮไลท์ของมัน
นี่
มาแล้วอันนี้ตำหอยโข่งป้าด
มาแล้ว อืม
ที่สุดอ่ะ
คุณพระคุณเจ้า
ล่าสุดมีคนมาซื้อน้ำปลาแดกแล้วบ่ขาย
ผู้ใดล่ะ เอาใส่ขนมจีนน้ำในเด้อแม่น
ได้
อือหือ
ใส่ไปน้ำกันเลยแม่
ได้ได้
บรรยากาศ ร้อน
ไปเบิ่งน้องแม่นต่ำกัน เฮ็ดทิ้งกันแดดเด้ เอามันเลิศจริงๆไม่นี่ทาแล้วนี่จริงๆเฮ็ดแบนทิ้งกันแดดได้เท่านี้
ตอนนี้ไม่ได้ใส่อหย่างนี่ ใส่แล้วก็หมอกินยาหมอหรอครับ
ๆอืม นี่
ลงทุนอีกแล้วว่า เพิ่นเอาอหย่างไปเพิ่นก่อน
บอสทำก่อน ทำตามหมดเลย
โอ้เพิ่นจับตา
บรรยากาศสดๆมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
ของสดมันได้ขาย
แม่ก็ของสดอีหลีของสดๆ
ว่า
พอขาใส่แมสมาได้
ไม่ค่ะ เป็นนอนแม่น เป็นงานแก้สดา
อันนี้ตำทะเลรวมมิตรอันนี้ตำ
อันนี้ตำมั่วทะเลรวมมิตรอันนี้ต
อันนี้ มาเพื่อสิ่งนี้นะคะตำหอยโข่งหอยนาหอยโข่ง
ำหอยนาตำหอยโข่งเขาก็ได้มาเมื่อนี่ล่ะ15 กิโล
นี่แหละค่ะอันนี้จานละ6,000ค่ะพี่น้อง
เอาซิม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 
ซิมค่ะ น้าแม่เจ้ามานั่ง
เอา กุ้งตัวใหญ่มาก
ได้กินจะว่าท้องแตกแล้วซิมไม่เขาติ อันนี้มื้อฟานบักฮุงค่ะนี่
โอ้ยมือผ่านบอก
คนใส่
เป็นลูกน้องมะ
เป็นลูกน้องเขา
มึง มือดูนะ
มันกัดได้แมวอย่างบักฮุง
แม่ยามหัวมันกัดเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นเดี๋ยวใส่ถุงมือเอา
นั่นเลียวใส่ถุงมือกับบ่คัก
ก็ต้องไปที่นำปลาแดกมันบอกอีซอบมาเอา
มาค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องบอกอีซอบดอกค่ะก็ว่าสิขายแต่บ่ฮู้อยู่บ้านกูเหียบมันบ่มี
มันคือมาให้เด้อ
แซ่บ
เลิศเด้อนำปลาแดกเด้อ เป๊ะปะ
เออ
เลิศจริงๆ
แซ่บ มาพี่น้อง นี่กัดร้านคุณเอกมันจานะคะ ในเมืองค่ะพี่น้อง ฝากอันสาร
เออบอก
พี่น้อง
แซ่บเติมครับพี่น้องครับรสชาติเป็นสีเลย
นะคะ
นะครับมื้อนี้มาให้กำลังใจน้องแม่นครับ อยู่อำเภอมันจานะครับ บ่มีโควิดครับพี่น้องมันจานะครับปลอดภัยนะครับปลอดภัยพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงนะครับเจ้าในก็ฝากนะครับพี่น้องอยากกิน ตำหรือว่ายำแซ่บๆนะครับร้านน้องแมนมันจานะครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็ขอเรียนเชิญนะครับ
แม่แล้วค่ะ
ขอเรียนเชิญ ในมันจานะครับเอานะครับคลิปนี้ถือว่ามาให้กำลังใจน้องแมนครับ คลิปหน้าพี่น้องค่อยพอกันมาอย่าลืมนะครับพี่น้องครับกด Subscribe ติดตาม
ใช่แล้วค่ะ
คลิปเฮาสองคนนะครับเพื่อให้พี่น้องพอคลิปใหม่ๆต่อไปครับ คลิปนี้ไว้สนิทครับพี่น้องครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนนะครับสวัสดีครับ
ลุย
ค่ะ